คิดเห็นยังไงนะเพื่อนบ้านเรามันอย่างนี้แหละค่ะจ้องบ่อนทำลายเราด้อยค่าเราคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสายไฟลงดินสวนคุณป้าไม่มีปัญหาอะไรค่ะนะค่อยๆแก้กันไปบ้านเรา เรารักบ้านเราเรารักประเทศชาติเราต่อให้ยังไงนะประเทศไทยเราก็ อบอุ่นดีมากดีงามอาหารอร่อยอากาศดีมีภูเขามีทะเลไม่เคยมีพายุร้ายมาทำลายเราไม่มีเคยมีแผ่นดินไหวไม่มีภูเขาไฟระเบิดเป็นประเทศที่อยู่แล้วนะสงบสุขมากเพจปลอมอาเซียนสกายไลน์นะคะคาดว่าเพจนี้นะสร้างโดยคนข้างบ้านเรานี่แหละแต่ว่าทำเป็นฟอร์มว่าอ่าเป็นเพจของคนฟิลิปปินส์นะ ก็เพจเนี้ยประจำนะจะชอบแชร์ภาพ อ่ากรุงเทพของเราเพื่อมาด้อยค่ากรุงเทพนะเช่นพวกอ่า ถนนเยาวราชอย่างนี้นะ สายไฟนะม้วนสายไฟเนี่ยล่าสุดเนี่ย ก็ไปแชร์ไปถ่ายภาพมา ที่สาทรแต่ว่าไม่ได้ถ่ายที่สวยๆนะคะถ่ายตรงที่ว่าเป็นสายไฟพันๆกันระโยระยางนะคะ เพื่อจะมาด้อยค่าประเทศไทย และเราคนไทยล่ะคิดเห็นยังไงนะก็มีคนไทยละค่ะเข้าไป ทัวร์ลงอยู่นะคะแล้วก็มีผู้อ่าผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะเขาก็แชร์มาในกลุ่มอ่า Amazing World Culture นะเพื่อมาพูดคุยกันเขาก็โพสต์ว่ามึงไม่ต้องมาด้อยค่าไทยหรอกไทยเป็นแบบนี้มานานแล้วแต่นักท่องเที่ยวก็มาเต็มทุกปีใช่นะ ขนาดอะไรอ่ะคนนั้นน่ะดาราระดับโลกอ่ะอะไรรัสเซลโคเหรอ ที่มาถ่ายหนังอ่ะอืมเขายังถ่ายเลยสายไฟน่ะดังไปทั่วโลกกลายเป็น Amazing Thailand อีกนะทำไมรู้ไหมคนไทยเขามีความคิดเห็นเขาคิดดีนะอืมคนนี้เขาบอกว่า อืม ที่นักท่องเที่ยวแห่กันมาแน่นสนามบินก็เพราะเขามาดูประติมากรรมสายไฟที่เมืองไทยนี่แหละไอ้เมนมึงอย่าโห่นักอะไรอย่างนี้นะอืม คันนี้เราบอกว่าไทยมีดีหลายอย่างส่วนสายไฟไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักท่องเที่ยวอืมคนก็ เขาไม่ได้มาดูสายไฟคนนี้บอกค่ะเขาก็รู้สึกดีและปลอดภัยจากวิ่งราว อ่า จากการวิ่งราว ฉกชิงวิ่งราวนะ ประเทศไทยเนี่ยสมัยนี้ไม่ค่อยมีนะฉกชิงวิ่งราวปัญหาหนึ่งของกรุงเทพที่มีอยู่ก็คือมีเขมรต่างด้าวเนี่ยมีคนต่างด้าวเนี่ยนะคะมาขอทานแค่นั้นเองนะอืมโดยบอกบอกตลอดนะกรุงเทพเนี่ยมีขอทานจริงแต่ว่ามันไม่ใช่คนไทย เพราะคนไทยเขารู้ว่าการขอทานเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ ทาง สมัยที่ว่าลุงตู่เขามาเนี่ยเขาประกาศเลยนะพบเห็นคนจรจัดเล่ร่อนขอทานเนี่ยให้แจ้งนะเขาจะเอาไปไหนเขาไม่ได้จับกุมคุมขัง เขาจะไปฝึกอาชีพให้ให้เงินสนับสนุนให้ลงทุนนะดูว่ามีความสามารถส่วนไหนถ้าแต่ถ้าเป็นคนพิการง่อยเปรี้ยเสียขาเนี่ยเขาก็เอาข้อโครงการสวัสดิการต่างๆนะให้ที่พักพิงเออ ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องเพจนี้นะคะเพจเนี้ยเนี่ยประจำนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามันเนี่ยนะบูลลี่ประเทศไทยเราว่าอย่างไรมั่งนะมันก็ด้อยค่าเราทุกอย่างเพราะความอิจฉาริษยาขนาดชื่อเพจมันนะมันยังไปก๊อปของเขามาปลอมเลยนะจริงๆนะมันมีอีกเพจหนึ่งเพจจริงเลยผู้ติดตามเยอะเพจเนี่ยนะเพจอาเซียนสกายไลน์เหมือนกันเนี่ยมันไม่มีปัญญากระทั่งตั้งชื่อเขานะต้องไปก๊อปชื่อเขามาคุณผู้ชมก็เพจฝากไปรายงานมันด้วยนะอืมเนี่ยคนนี้ก็บอกพูดเหมือนป้าเลยขนาดรัสเซลโคก็ยังมาถ่ายรูปด้วยอ่ะปังเวอร์อืม และคนหนึ่งเขาบอกว่าเพราะว่าอ่าสายระยงระยางนี่แหละทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบใจนะเป็นหลักประกันว่าการสื่อสาร ของประเทศไทยเราบางครั้งเนี่ยฝรั่งบางคนเขายังชมเลยมันจะมีฝรั่งคนหนึ่งคนเยอรมันน่ะเขาชอบชมประเทศไทยเขาบอกประเทศไทยเนี่ย นะดีกว่าทันสมัยกว่าเรื่องทั้งการสื่อสารการโทรคมนาคมนะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตอะไรโทรศัพท์นะเอออย่างทันสมัยยัง คือมีคือมีความเร็วมากกว่า เยอรมันเยอะนะมันมีช่อง TikTok ช่องนึงแล้วก็เป็นคนเยอรมันนะแต่เขาพูดไทยได้คนเนี้ยนะเดี๋ยวป้า ถ้ามีโอกาสจะหามาให้คุณผู้ชมดูนะแกชมแต่เมืองไทยนั่นแหละนะว่าเออดีกว่าเยอรมันอย่างงู้นอย่างนี้นะอืม คนนี้บอกว่า นี่แหละไอเหม็น จุดดึงดูดการท่องเที่ยวของไทยของแท้ใช่นะทุกคนมาก็โอ้มาดูมาชมมันไม่ใช่เรื่องอ่าที่จะต้องน่าอับอายอะไรนะที่ไหนมันก็มีนะอย่างที่ในประเทศของข้างบ้านเนี่ยก็มีมีเยอะแยะนะแต่ว่าไม่พูดแต่จะต้องมาด้อยค่ากรุงเทพด้อยค่าคือด้วยความริษยานั่นแหละนะอืมแต่ว่าเราอะนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกรู้สึกสมเพชเวทนามันมันไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นเหมือนว่าความทันสมัยความเร็วของอินเทอร์เน็ตมีหลายเจ้านะประเทศไทยมีทั้งอะไรอ่ะ เอ ไอ เอส ทู เออ ดีแท็กไหนของรัฐบาลก็มี อะไรอ่ะ ที โอ ที เนี่ยคุณป้าก็ใช้เน็ต ที โอ ที อยู่นะเน็ตแรงปังเวอร์เดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาแล้วเน็ตไฟเบอร์แบบว่าโอ้โห สามารถไลฟ์ด่าเขมรได้ทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าไม่ทำนะขี้เกียจเสียพลังงานชีวิตด่าคนป่าไปอย่างนั้นนะอืม คนนี้บอกว่าต่างชาติเนี่ยเขาถือว่าเป็น Amazing Thailand เขารู้เหตุผลว่าทำไมต้องมีสายไฟ อย่างนั้นกรุงเทพเป็นที่ลุ่มต่ำมีน้ำท่วมขังประจำถ้าใต้ถ้าอยู่ใต้ดินไฟรั่วหรือสายไฟเคเบิลเสียของต้องขุด ยุ่งยาก ต้องเป็นอย่างนี้สายไฟสายเคเบิลทำให้เศรษฐกิจไทยขับเคลื่อน ดูแค่ข้างบ้านหรือแค่ จีนถอนทุนสีหนุวินตึกร้างขยะเน่าน้ำเสีย อืม คนที่บอกว่ามันจะมีสองเพจที่แอดมินเป็น อ่าปินกับเหม็น ร่วมมือดิสเครดิตไทยเคยเห็นคนออกมาแหกอยู่ ปินเคยทำงานในไทยด้วยนะ อืม เออ มันก็คงเป็นด้วยกันนะนะ อีปินมันก็ไม่น้อยริษยาไทยนะ อืม อีเหม็นก็พอกัน มันก็ร่วมมือกันนะอีสองชาติเนี่ย ชาติชั่วสองชาตินี้นะคะ อืม อันนี้เขาบอกว่า เพจนี้แอดมันเป็นเหม็นค่ะ ตั้งเพจมาใช้ชื่อเดียวกับเพจอาเซียนอีกเพจ อีกเพจคนตามเยอะกว่าใช่ มันจะมีสองเพจเนี่ย ดูมันความไร้สมองเลยมันชอบก๊อปเลียนแบบกระทั่งเพจเขามันยังจะก๊อปชื่อเขานะ ตั้งมาเพื่ออะไร ตั้งมาเพื่ออ่าบูลลี่ด้อยค่าอ่าประเทศไทยเท่านั้นแหละ แบบนี้นะ อืม แล้วก็วันๆมันก็ทำอะไรไหมอัพรูปนครวัด เช้า สายบ่ายเย็นสามเวลาหลังอาหารกะอ้วกแตกตาย อืม ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชม อ่า คนคนไทยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ได้ค่าก็ได้ค่าไป เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ในเพจมันมั่งนะคะว่า อ่า ที่มันโพสต์รูปเนี่ย คนไทยเข้าไปว่ามันยังไงมั่งนะคะ ทีนี้คุณป้าก็จะพามาดูคอมเมนต์ที่เพจของมันนะคะ ก็จะมีคนต่างชาตินะคะ เขาก็มาคอมเมนต์แทนคนไทยนะ เขาก็บอกว่า It look nice, the street also looks clean, they just have to get rid of those อ่า and this page win survey look better เออนะเห็นไหมเขาก็มาเถียงแทนคนไทยนะเนี่ยคอมเมนต์นี้นะ เพิ่งจะ คอมเมนต์ไปสดๆร้อนๆยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะเนี่ยคุณป้าไปให้ดูนะ อืม แล้วก็คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็เป็นคนต่างชาติเหมือนกันเขาบอก บี เค เค ก็คือ Bangkok has great people and beautiful place to see เออเห็นไหมเขาก็เข้าข้างกรุงเทพแบบกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าท่องเที่ยวน่ามา เที่ยวชมผู้คนจิตใจดีเนี่ยเห็นไหมเขาก็ชมประเทศไทย นะอืมคนที่บอก still Thailand is great country นะอืมนะนี่คือ คนต่างชาตินะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคนต่างชาติ เดี๋ยวเราค่อยไปดูคอมเมนต์คนไทยนะคะว่าเขามาพูดว่าอย่างไง คนนี้บอกว่า thanks for promote Thailand นะ คนนี้บอกว่า อุ้ย beautiful ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันรักกรุงเทพอืม คนนี้บอกว่าสิ่งนี้คนไทยนะคะ คนชื่อคนนี้นะ เขาบอกสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความเจริญมาก ทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคมมานานแล้วเจริญมากกว่าเพื่อนบ้านหลายประเทศ ที่ก้าวตามไม่ทันที่ยังไม่มีใช้ภูมิใจจัง เออเนี่ยคิดเหมือนคุณป้านะ มีสายไฟสายระยงระยางอย่างเงี้ยนั่นแน่นะ คือเขาเจริญมาก่อนนะ เขามีอ่าถ้าระบบอ่า network ดีไงนะ อืม คนนี้บอกว่าคลาสสิก อืม อืม คนนี้บอกว่ามุมสวยๆก็มีทำไมไม่ลงบ้าง คนนี้บอก so beautiful อืม คนนี้บอกว่า look so nice นะนะ I am look so beautiful in Thailand นี่เห็นไหม ก็มีแต่คนเขาไอ้นี่นะ ชม อันนี้เป็นคำคนไทยนะเขามาคอมเมนต์ว่าสภาพ อืม ก็คืออย่างว่านะ มันก็จะมีคนไทยประเภทหนึ่งนะคะ ที่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ รังเกียจเดียดฉันชังชาติของตัวเองนะ ร่วมมือกับ คนเขาอ่าดูบูลลี่ประเทศตัวเองนะทีนี้ตัวเองก็ มา อ่า เข้าข้างมาเห็นดีเห็นงามนะ คือเขาเรียกไอ้พวกที่ชังชาติอ่ะ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มันจะมาเห็นคนอื่นบูลลี่ไทยด้วย มันจะร่วมมือไปบูลลี่กับเขานี่นะ นี่คือพวกคนชังชาตินะคะ อืม แทนที่เราจะมองนะขนาดอ่าฝรั่งมั่งค่าฝรั่งดาราฝรั่งนะมาถึงนะเขาก็ต้องถ่ายรูป เพราะว่าถือว่า เราก็ยอมรับความจริงนะ เออ ถือว่ามันเป็นความเจริญส่วนหนึ่งนะ มันก็ต้องแลกมา แต่ตอนเนี้ยนะเขาก็รณรงค์เอาสายไฟลงดินเยอะแยะนะ ไปดูสิบางที่ที่เขาเอามาลงอ่า ที่เขาเอาสายไฟลงดิน เขาก็ค่อยๆขยับขยายทำไป เพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะ เราจะไปทุ่มทุนเพื่ออันนี้ก็เดี๋ยวดีไม่ดีนะ มันไม่ Amazing อีกนะ เห็นไหมพวกเกาหลีเกาหลี ดาราฝรั่งญี่ปุ่นมา ทุกคนเขาก็ต้องมาถ่ายอันนี้แหละนะ มันถือเป็น Amazing Thailand นะ ไม่ได้รู้สึกเขินอายนะ คนไทยไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องนี้ แต่ว่าคนไทยก็ยังต่อให้เป็นยังไงนะ คนทั่วโลกก็ยังบอกว่าเมืองไทยคือ Amazing Thailand แล้วก็ ทัวร์เอ่ยเครื่องบินเที่ยวบินลงสนามบินสุวรรณภูมิแต่ละวันนะ รับกันไม่หวาดไม่ไหวนะสินค้า product ท้องถิ่นอะไรของไทยก็ขายดิบขายดีนะคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงนะเพื่อนบ้านเรามันอย่างนี้แหละค่ะจ้องบ่อนทำลายเราด้อยค่าเราคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสายไฟลงดินสวนคุณป้าไม่มีปัญหาอะไรค่ะนะค่อยๆแก้กันไปบ้านเรา เรารักบ้านเราเรารักประเทศชาติเราต่อให้ยังไงนะประเทศไทยเราก็ อบอุ่นดีมากดีงามอาหารอร่อยอากาศดีมีภูเขามีทะเลไม่เคยมีพายุร้ายมาทำลายเราไม่มีเคยมีแผ่นดินไหวไม่มีภูเขาไฟระเบิดเป็นประเทศที่อยู่แล้วนะสงบสุขมากขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้ของคุณป้าแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วกดติดตามให้แล้วก็เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องคุณป้าด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ให้กับคุณป้าด้วยนะคะเพื่อคุณป้าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ